ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้ามีคนถามว่าใครคือผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ชื่อของเขาควรจะติดอยู่ในลิสต์นั้นแบบไม่ต้องคิด สิบสาม แชมป์พรีเมียร์ลีกกว่า เก้าร้อย นัดในสีเสื้อ Manchester United เป็นส่วนหนึ่งของทีมทริปเปิลแชมป์ในตำนานปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่เรื่องแปลกก็คือเมื่อพรีเมียร์ลีกเปิดตัว Hall of Fame ชื่อของชายคนนี้กลับไม่ถูกพูดถึงเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะเขาไม่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นเพราะบางอย่างนอกสนามฟุตบอล ที่ทำให้พรีเมียร์ลีกเลือกจะถอยเงียบ วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดเบื้องหลังเรื่องราวของ Ryan Giggs ตำนานที่เกือบได้เป็นสมาชิก Hall of Fame รุ่นแรก แต่ถูกถอดชื่อออก โดยไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ถ้าเราพูดถึงคำว่า Premier League Hall of Fame มันควรเป็นสถานที่ที่รวบรวมนักเตะที่นิยามความยิ่งใหญ่ของลีกนี้ และถ้ามีชื่อหนึ่งที่แทบไม่มีใครกล้าเถียงว่าไม่คู่ควร ชื่อนั้นก็คือ Ryan Giggs Giggs เปิดตัวกับ Manchester United ตั้งแต่อายุแค่ สิบเจ็ด ปี และอยู่กับสโมสรยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ฤดูกาลเต็ม เขาไม่ได้เป็นแค่นักเตะฝีเท้าดี แต่เป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องในลีกที่เปลี่ยนแปลงเร็วที่สุดในโลก ลองดูตัวเลขของเขาอีกครั้ง สิบสาม แชมป์พรีเมียร์ลีกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาลแรกจนถึงยุคสุดท้ายของเซอร์อเล็กซ์ ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด ฤดูกาล และที่สำคัญเขาไม่ใช่นักเตะประเภทพีคสั้น แต่เป็นคนที่ปรับตัวได้ทุกยุค จากปีกซ้ายความเร็วจัด กลายเป็นกองกลางที่ใช้ประสบการณ์ควบคุมเกม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Giggs คือหนึ่งในหัวใจของทีม ที่คว้าทริปเปิลแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งจนถึงวันนี้ยังเป็นมาตรฐานสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษ นี่ไม่ใช่แค่ผลงานระดับ Hall of Fame แต่มันคือผลงานระดับชื่อแรกที่ควรถูกสลักไว้ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายคนตกใจ เมื่อพบว่าพรีเมียร์ลีกเองเคยคิดแบบนั้นเช่นกัน จากเอกสารที่สื่ออังกฤษอย่าง Telegraph Sport ได้รับมาพรีเมียร์ลีกเคยวางแผนชัดเจนว่า Ryan Giggs จะเป็นสมาชิก Hall of Fame รุ่นแรก ร่วมกับอลัน ชีเรอร์ ทุกอย่างเตรียมไว้แล้ว ชื่ออยู่ในลิสต์ แผนประชาสัมพันธ์พร้อม แต่แล้วโลกก็เปลี่ยน ปี สองพันยี่สิบ โควิด สิบเก้า ทำให้พิธีเปิด Hall of Fame ถูกเลื่อนออกไป และในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง Giggs ถูกจับกุมและตั้งข้อหาเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวและการควบคุมทางจิตใจ แม้ในตอนนั้นเขายังไม่ได้ถูกตัดสินว่าผิด แต่สำหรับองค์กรระดับ Premier League แค่การถูกตั้งข้อหาก็เพียงพอจะสร้างความเสี่ยงด้านภาพลักษณ์ เมื่อ Hall of Fame เปิดตัวจริง ชื่อของ Ryan Giggs หายไป ไม่มีแถลงการว่าเขาถูกถอด ไม่มีคำชี้แจงว่าเหตุใด ไม่มีการพูดถึงอย่างเป็นทางการแม้แต่นิดเดียว Premier League เลือกใช้วิธีที่หลายองค์กรใหญ่ใช้เสมอ นั่นคือ เงียบ ไม่ปกป้อง ไม่โจมตี ไม่อธิบาย ปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน และปล่อยให้ชื่อของ Giggs ค่อยๆ เลือนหายไปจากการสนทนา คำถามคือ นี่คือการรอความชัดเจน หรือเป็นการตัดสินไปแล้วโดยไม่พูดออกมา ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้ลุกเป็นไฟไม่ใช่แค่การที่ Giggs ถูกตัดออก แต่คือการที่แฟนบอลเริ่มย้อนดูรายชื่อ คนที่ยังอยู่ใน Hall of Fame แล้วพบว่าหลายคนก็มีประวัติคดีเช่นกัน เอริก คันโตนาตำนาน Manchester United อีกคน เคยถูกศาลตัดสินจำคุกจากเหตุการณ์กังฟูคิกใส่แฟนบอล แม้โทษจะถูกลดในภายหลัง แต่เขายังคงได้รับการยกย่อง โทนี่ อดัมส์ อดีตกัปตันอาร์เซนอล เคยติดคุกจากคดีเมาแล้วขับ แต่ชื่อของเขาก็ยังอยู่ใน Hall of Fame จอห์น เทอร์รี่เคยโดนแบนจากสมาคมฟุตบอลในคดีเหยียดผิว ริโอ เฟอร์ดินานด์โดนแบน แปด เดือนจากการพลาดตรวจสารกระตุ้น คำถามจึงดังขึ้นเรื่อยๆว่าอะไรคือเส้นแบ่ง ถ้า Hall of Fame ตัดสินจากผลงานในสนาม Giggs ควรอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าตัดสินจากความประพฤติทำไมบางคนผ่านได้ แต่บางคนไม่ได้ หรือความจริงคือ คดีที่เกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัว อ่อนไหวต่อสังคมยุคใหม่มากกว่า และ Premier League ไม่กล้าเสี่ยง แม้คดีจะยังไม่สิ้นสุดในเวลานั้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของ Ryan Giggs แต่มันคือคำถามว่า Hall of Fame มีมาตรฐานเดียวจริงหรือไม่ หรือมันถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันทางสังคมและภาพลักษณ์เป็นหลัก ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ศาลตัดสินว่า Ryan Giggs ไม่มีความผิด ในข้อหาการควบคุมหรือบงการทางพฤติกรรม หลังจากอดีตแฟนสาวถอนคำให้การ และอัยการไม่สามารถเดินหน้าคดีต่อได้ ในทางกฎหมายนี่คือจุดสิ้นสุดของเรื่องทั้งหมด Giggs ออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าเขาโล่งใจอย่างที่สุด และยืนยันว่าเขาปฏิเสธข้อกล่าวหามาโดยตลอด แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง โดยเฉพาะในโลกของภาพลักษณ์สาธารณะคำว่าไม่ผิด ไม่ได้แปลว่ากลับไปเหมือนเดิม ระหว่างการพิจารณาคดีรายละเอียดส่วนตัวจำนวนมากถูกเปิดเผย ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ พฤติกรรมในชีวิตส่วนตัว รวมถึงเรื่องการนอกใจที่เคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ ต่อให้คดีจะจบ แต่ร่องรอยเหล่านั้นยังฝังอยู่ในความทรงจำของสาธารณชน ผลคือ Ryan Giggs ไม่ได้กลับมารับงานใหญ่ในวงการฟุตบอลทันที เส้นทางของเขาหลังจากนั้นเต็มไปด้วยคำว่าเงียบและระมัดระวัง เขาไม่ได้หายไป แต่ก็ไม่ได้ถูกต้อนรับกลับมาอย่างอบอุ่นเช่นกัน ก่อนจะเกิดคดี Ryan Giggs กำลังอยู่ในช่วงที่อาชีพโค้ชกำลังไปได้สวย เขาได้รับแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมชาติเวลส์ในปี สองพันสิบแปด และพาทีมผ่านเข้ารอบสุดท้ายศึกยูโร สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของชาติ แต่หลังการถูกจับกุมในปี สองพันยี่สิบ Giggs เลือกถอยออกมาเองจากตำแหน่งผู้จัดการทีม ก่อนจะตัดสินใจลาออกอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบสอง นับจากนั้นชื่อของเขาไม่เคยปรากฏในลิสต์ตัวเต็งผู้จัดการทีมใหญ่ ๆ อีกเลย งานล่าสุดของเขาคือบทบาทผู้อำนวยการฟุตบอลของ Salford City ทีมในลีก ทู ซึ่งเป็นสโมสรที่เขาถือหุ้นร่วมกับอดีตเพื่อนร่วมทีม แต่แม้กระทั่งตำแหน่งนั้นรายงานระบุว่า เขาก็ลดบทบาทลงในฤดูกาลล่าสุด เพื่อรอโอกาสกลับมาทำงานแบบเต็มเวลา จากตำนาน Manchester United จากอดีตผู้จัดการทีมชาติ วันนี้ Ryan Giggs เหมือนกำลังยืนอยู่ในเงาของชื่อเสียงตัวเอง Premier League Hall of Fame ไม่ได้เป็นแค่รางวัลเชิดชูเกียรติ แต่มันคือเครื่องมือสร้างภาพจำของลีก กระบวนการคัดเลือกเริ่มจากรายชื่อที่พรีเมียร์ลีกเป็นคนกำหนด เปิดให้แฟนบอลโหวต และปิดท้ายด้วยการตัดสินจากสมาชิก Hall of Fame เดิม พูดง่ายๆ คือมันไม่ใช่รางวัลอิสระ แต่เป็นระบบที่พรีเมียร์ลีกควบคุมได้ทั้งหมด เมื่อถูกถามถึง Ryan Giggs พรีเมียร์ลีกไม่เคยพูดชื่อเขาออกมาตรงๆ เพียงบอกว่ารายชื่อจะถูกทบทวนทุกปี และพิจารณาจากหลายปัจจัย คำถามคือปัจจัยเหล่านั้นรวมถึงอะไรบ้าง ผลงานในสนาม Giggs ผ่านแบบไร้ข้อกังขา ความประพฤติ บางคนที่เคยมีคดียังถูกเลือก ภาพลักษณ์ต่อสังคม นี่อาจเป็นคำตอบที่แท้จริง ในยุคที่ฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬา แต่คือธุรกิจระดับโลก บางครั้งพรีเมียร์ลีกอาจเลือกความปลอดภัยของแบรนด์มากกว่าความถูกต้องทางประวัติศาสตร์ และนั่นทำให้ชื่อของ Ryan Giggs กลายเป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ สุดท้ายแล้วเรื่องของ Ryan Giggs อาจไม่ใช่แค่เรื่องของนักฟุตบอลคนหนึ่ง แต่มันคือภาพสะท้อนว่าใครมีสิทธิ์กำหนดคำว่าตำนาน ถ้าเราตัดสิน Hall of Fame จากผลงานในสนาม ชื่อของ Ryan Giggs ควรถูกจารึกไว้ตั้งแต่วันแรกไม่มีข้อโต้แย้ง แต่ถ้าเราตัดสินจากภาพลักษณ์จากความเหมาะสมในสายตาสังคม คำถามก็คือ เราควรย้อนกลับไปลบตำนานคนอื่น ๆ ที่เคยทำผิดในอดีตด้วยหรือไม่ หรือบางความผิดถูกให้อภัยได้ง่ายกว่า เพราะมันเกิดในยุคที่โลกยังไม่จับตามองเท่าทุกวันนี้ Premier League อาจเลือกความปลอดภัยในการปกป้องแบรนด์ของตัวเอง มากกว่าการเผชิญหน้ากับประเด็นอ่อนไหว แต่การเลือกเงียบก็เท่ากับการปล่อยให้ประวัติศาสตร์ถูกเขียนขึ้นใหม่ โดยไม่มีคำอธิบาย Ryan Giggs เองบอกว่าเขาไม่ได้เล่นฟุตบอลเพื่อ Hall of Fame แต่คำถามยังคงอยู่สำหรับแฟนบอลทุกคนว่า ตำนานควรถูกตัดสินจากสิ่งที่เขาทำในสนาม หรือจากสิ่งที่เกิดขึ้นนอกสนาม และถ้าวันหนึ่ง ชื่อของ Ryan Giggs กลับมาอยู่ใน Hall of Fame มันจะเป็นการแก้ไขความผิดพลาด หรือเป็นเพียงสัญญาณว่า เวลาทำให้ทุกอย่างเงียบลงได้เท่านั้น คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ